เดี๋ยวลงไปครับเชิงสะพานนี่ร้านย่าเต่า เกาเหลาของผมครับ บะหมี่ครับ เป็นเส้นแบนนะครับ เส้นแบนเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ครับ เส้นแบน จุ๋ยกล้วย จุ๋ยกล้วยนะ จุ๋ยกล้วย อ่านผิดอีกแล้ว จุ๋ยกล้วยนะครับ อ่านว่าจุ๋ยกล้วย หาทานยากนะเนี่ย แล้วก็นี่ครับ อย่างนี้ครับ นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาที่ ตลาดหัวรอนะ ตรงนี้นะ เป็นตลาด เก่าอยู่นะ แล้วก็มีของอร่อยๆ น่ารับประทานอยู่ด้านในเนี่ยเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวย่าเต่านะ ซึ่งจะอยู่ด้านในนี่แหละ แต่ต้องข้ามสะพานไปนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นย่านประวัติศาสตร์เหมือนกัน เพราะว่าเคยมีป้อมมหาชัยอยู่นะครับ บริเวณตลาดหัวรอเนี่ย เคยเป็นป้อมมหาชัยนะ แล้วก็กรุงแตก เพราะว่าทางพม่าเนี่ยสามารถที่จะขุดรากกำแพงได้ แล้วกำแพงบริเวณนี้ถล่มนะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวประวัติศาสตร์นะครับ เราจะพาไปทานอาหารนะครับก๋วยเตี๋ยวย่าเต่าครับ เดี๋ยวพาเข้าไปครับ เข้ามาภายในตลาดแล้วนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะมี ขนมนะ ขนมทอด ขนมอะไรวะ ขนมขาหมูหรือเปล่า มีขนมเยอะนะฮะ นี่ขนมขาหมูด้านหลัง นี่ในตลาดครับ แต่เราจะเดี๋ยวข้ามสะพานไปนะครับ สะพานจะอยู่บริเวณทางด้านตรงนี้นะครับ ผ่านศาลเจ้าแม่ต้นจันทร์ไป นี่ครับ หลังผมตรงนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อดังเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวข้ามไปสะพานไปกินก๋วยเตี๋ยวย่าเต่าก่อนนะครับ เพราะว่าย่าเต่าเนี่ยเปิดแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง เดี๋ยวก่อนที่จะข้ามไปนะครับ พอดีผมเห็น ป้ายด้วยว่าเป็นขนมถ้วยจีนนะครับ จุ้ยกล้วย ขนมโบราณนะหาทานยากนะครับ เดี๋ยวซื้อไปทานก่อนนะครับ ขนมจุ้ยกล้วย อ่านว่าจุ๋ยกล้วยใช่ไหมครับ จุ๋ยกล้วย จุ๋ยกล้วยนะ จุ๋ยกล้วยอ่านอ่านผิดอีกแล้ว จุ๋ยกล้วยนะครับ อ่านว่าจุ๋ยกล้วย หาทานยากนะเนี่ย เดี๋ยวซื้อไปทานดีกว่า นะ จุ๋ยกล้วย ผมอ่านผิดนะครับ อ่านว่าจุ๋ยกล้วย นนท์นี่ขนมอะไรนนท์ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อ๋อเข้าตู
ข้าวตู
ต้องเอาอีเมจมา
ร้านอเนกแม่แจ๋วก็ร้านดังนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะรสเด็ดท้ายตลาดหัวรอนะครับ นี่ร้านดังเลยนะเก่าแก่นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทานขนมก่อนนะที่ร้านนี้นะครับ ขายเหมือนกันนะครับ ขนมถ้วยจีนนะ แล้วก็ข้าวตูจุ๋ยกล้วยนะนี่จุ๋ยกล้วยเดี๋ยวไปทานกันครับ ปกติขนมนี้หมดเร็วเลยใช่ไหมครับ อ๋อก่อนเที่ยงคงจะหมดแล้วแหละนะครับ ตอนนี้เหลือแค่กล่องเดียวนะครับ ผมซื้อมากล่องหนึ่งแล้วนะเหลือแค่กล่องเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเที่ยงเลยประมาณสิบโมงอ่ะ ซื้อมาแล้วนะครับ จุ๋ยกล้วยแล้วก็ข้าวตูครับนะเดี๋ยวไปทางนี้กันครับ ว่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเจอขนมก่อนนะครับ จัดขนมมาเรียบร้อยนะครับ ข้าวตูจุ๋ยกล้วย แต่ปกติเนี่ยผมเห็นจุ๋ยกล้วยเนี่ยจะเป็นสีขาวๆนะ ถ้าเกิดว่ากี่กล้วยจะเป็นสีเขียวใบเตย แต่นี่ก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบจะมีแป้งข้าวเจ้าเป็นหลัก นี่ครับ เราจะเห็นป้ายก๋วยเตี๋ยวหมูย่าเต่า บรรยากาศริมน้ำครับ เปิดเสาร์อาทิตย์ เก้านาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาเท่านั้นนะครับ ยี่สิบห้า บาทถูกด้วยครับ มาทางนี้ครับโอ้บรรยากาศริมน้ำ ร้านย่าเต่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลงไปครับเชิงสะพานนี่ร้านย่าเต่า ของอร่อยเนี่ยอยู่ในซอกซอยนะครับ บรรยากาศครับโอ้โหสุดยอดมากนะบรรยากาศตรงนี้ แต่เดิมนั้นมีป้อมนะ ป้อมมหาชัยลงมาแล้วครับ เดี๋ยวไปทานกันครับก๋วยเตี๋ยวย่าเต่าถึงแล้ว สวัสดีครับ ไม่เคยได้ทานครับ เพราะว่าไม่เคยมาเสาร์อาทิตย์เลย <laughs>
ใช่ใช่ที่มาว่านึกว่าที่มา มานำเที่ยวเอ่อเกาะอะไรนะ
อืม ยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมนะป้า
ส่วนมหาชัยเหมือนเดิมจ้า
อ๋อ ยี่สิบห้าบาทเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศเลยนะเนี่ย ริมแม่น้ำครับ ตรงนี้ริมแม่น้ำลพบุรีนะปากคลองลพบุรีเลย
ปากคลองอะไรตรงเนี้ย
ครับ
ประมาณไม่ถึงกิโล
ยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่คือราคานะ
ค่ะตามนั้นตามนั้นเป๊ะเลยค่ะตรงตรงปกด้วยนะ
มีลวกจิ้มด้วยโอ้โห ตรงปกด้วยนะครับ
ตรงปกค่ะ
อ๋อ
ตามในเฟซยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ครับ
เปิดเฉพาะเสาร์
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตรงปกด้วย ยี่สิบห้าบาท ของถูกมีอยู่จริงครับ ครับ ย่าทำเองนะย่าเต่า
บางคนก็บางคนก็บอกว่าเอ๊ะใช่ย่าเหรอใช่ย่าเต่าไหมเนี่ยบอกใช่
ครับ อืม นี่ครับ ย่าเต่าเห็นหน้านะครับ
แต่แต่แต่ย่าเต่าก็ก็สมเป็นย่านะเพราะย่าเต่าจะเจ็ดสิบอยู่แล้วนะ
โอ้ อายุเยอะแล้วนะครับจะเจ็ดสิบแล้ว
ใช่อายุเยอะแล้วค่ะจะเจ็ดสิบแล้วสมเป็นย่าแล้วค่ะ
ครับ วันนี้ผมสั่งเป็นต้มยำนะ เป็นเกาเหลาต้มยำ มีบะหมี่ต้มยำ แล้วก็ลวกจิ้ม แล้วก็เกี๊ยวลวกจิ้มครับ แล้ววันธรรมดาย่าต่อทำอะไรครับ
เออเลี้ยงหลานนะคะ
อ๋
ไปส่งเขาเขาโตแล้วล่ะค่ะหกห้าขวบแล้วแต่ว่าไปส่งเขาโรงเรียนรับกลับอะไรอย่างนี้มันไม่สะดวก
อ ครับ
แล้วช่วงนี้ยังไม่มีคนไม่มีผู้ช่วยด้วย
อืม จะว่างๆหน่อยก็แค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะว่าจริงๆแล้วก็ก็มีทำได้แค่นี้ค่ะ
ทำอะไรแค่นี้
คงไม่คงไม่ไม่
เกาเหลาของผมครับ
แล้วก็ของนั่นตัวหนึ่งค่ะ
ครับครับ
พริกไทยยังไม่โรยค่ะพอดีน้องเขามาเอาก๋วยเตี๋ยว
อ๋อครับ อืม ครับ
ที่ใส่ลวก
ครับ
เคี้ยวลวกค่ะ
ของผมแบ่งอีกถ้วยนะ แล้วมีต้มยำ
บะหมี่ต้มยำเท่ากับเป็นสองเนาะ
ครับ
ค่ะ มาแล้ว แต่วันวันพุธวันพฤหัสหรือเปล่า
นี่เป็นลูกชิ้นลวกครับ ถ้วยละยี่สิบห้าบาทนะฮะพร้อมน้ำจิ้มสุดเด็ดครับ แล้วก็เกี๊ยวครับ เกี๊ยวลวก อีกชามหนึ่งเป็นบะหมี่ครับ เป็นเส้นแบนนะครับเส้นแบนเป็นอย่างนี้ นี่
ทานเล่นทานเล่น
นี่ครับเส้นแบน
ค่ะ เหนื่อยเพราะว่าแข่งกันเนี่ย เอ็มพักมาเองเลยนะ
ที่ฉันบอกว่า
พักมาเลย
ไม่ได้เอาผัก วันนี้เขาต้องไม่ลืมเลยแน่ๆเลย
โอ้ ผักเลยได้ แต่ลูกชิ้น
ต่อไปเป็นเกี๊ยวครับ
อันนี้อยู่เล่น
น้ำจิ้มครับนี่ นี่
มี ปากกา
อืม
ปากกาเรืองแสง หนูเคยเด็กกินแต่
น้ำจิ้มรสเด็ดนะ เป็นหมูครับ
โอ้เก่งอย่างนี้นะ
ก็บอกว่านั่งด้วยกัน
แต่ลูกชิ้นกับ
งั้นเดี๋ยวไม่ให้ไม่ให้เล่นทั้งคู่เลย
ครับบรรยากาศริมแม่น้ำลพบุรีครับ ถ้าจะมานะผ่านศาลเจ้าแม่ต้นจันเข้ามานะครับแล้วก็ข้ามสะพานมานะ ตรงนี้ครับ ข้ามมาเลยจะเจอความอร่อยแอบซ่อนอยู่ครับ อยู่ท้ายตลาดเลยนะ วันนี้เรามาทานขนมกันนะครับ ซื้อมาจากที่ ร้านก๋วยเตี๋ยว นะอยู่ท้ายตลาดหัวรอนะครับ อันนี้ข้าวตูนะครับ แล้วก็นี่จุ๋ยกล้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยตัวชูโรงเลย หาทานยาก บางทีผมก็สับสนนะว่าไหนคือกี่กล้วยอันไหนจุ๋ยกล้วยนะ แต่ร้านติดว่าจุ๋ยจุ๋ยกล้วยเพราะว่ามี หัวไชโป๊ หัวไชโป๊นะครับอยู่ด้วยนี่ฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นกี่กล้วยเนี่ยจะเป็นแบบหวาน นะหรือว่าเรียกขนมด่างนะกี่กล้วยขนมด่างก็เรียกได้เหมือนกันผมเคยกินขนมด่างอยู่ที่ฉะเชิงเทราอ่ะ เป็นสีเหลืองๆนะแต่นี่สีเขียวๆจากใบเตยนะครับเดี๋ยวทานกันครับ
เนี่ย เหมือนว่าเขาเขียนไป
อืม
เรียบร้อยนะ
นี่ครับวิธีทานนะครับก็
ม่วงกับสี
ขออนุญาตครับแป๊บหนึ่งนี่ก็จะเอาหัวไชโป๊นี่นะครับ ซึ่งขั้นตอนทำยากมากเลยนะผมดูเขาทำแบบ
รวมกันไป
ยากจริงๆอ่ะเอามาสับสับสับแล้วก็มาล้างน้ำ สามน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้สามชั่วโมงแล้วก็มาล้างอีกสามน้ำนะกว่าจะได้กินกันนะครับ แล้วก็ส่วนผสมนี้จะมีข้าวแป้งข้าวเจ้าเป็นหลักนะครับแป้งข้าวเหนียวนิดเดียว แล้วก็นี่ครับอย่างนี้ครับ
ยายรู้ตัวเองจะไปข้างนอกใช่ไหม
นี่
นะครับ
เกมนี้สนุก
แล้วมาไหมอ่ะ
มันสามารถไปเจอคนอื่นๆแล้วก็ไปได้ด้วย
ไม่ได้หาทานกันได้ง่ายๆนะครับ เรามาที่ตลาดหัวรอนะถ้าเกิดว่าท่านมาตลาดหัวรอมาอยุธยาเนี่ยลองมาได้ครับ
ใช่ถ้ามันถ้าคนไม่จะรู้เหมือนเรา
อ๋อวันนี้บ้านแม่หมายเขาทำบุญ
อ๋อเหรอ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณบ่ายโมงบ่ายสองหนูจะไม่อยู่ยายก็เลยบอกว่า
มันจะมีความเค็มๆของหัวไชโป๊นะครับแล้วก็มี ความหวานของน้ำจิ้ม
มาก็เสียเที่ยงนะ
นะน้ำจิ้มเนี่ยสีดำๆเนี่ย
เรียนปั้นหัว
ต่อไปครับข้าวตูครับ นี่ก็หาทานยากเหมือนกัน
เออรู้เลย
มีมะพร้าวรู้สึกว่ามีมะพร้าว เอาน้ำมากินเนี่ย
เอาไปพี่กินก่อนเลย
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวเก็บของก่อน สายยาวจัด
โอเค
แม่ให้ไว้แค่ไม่เกินสิบห้าคน
อยู่วัดสังกะเทกัน ไอ้สังกะทา
จะเอาหนึ่ง
เดี๋ยวโทรนัดอาจารย์อีกทีนึง ไปออกกล้อง อ่ะทำไว้ให้อ่ะ
ก็ล้ม
บริการไว้ให้
นะ
ล้มนะ เป็นกด
ต่อน้ำจิ้ม
โอเคกล้องเรียบร้อย
ลบแล้ว
ปึ๊บ
นี่ลบแล้ว ต่อไปลบแค่นี้ ลบอันไหนมา
นี่ครับ ความความ
บังกล้อง
ยอด กิน ขนมหวาน อร่อยมากอ่ะอันนี้ หวานมัน กลมกล่อมลงตัวมีมะพร้าวด้วยโอ้โห แต่ กินมากไม่ได้ให้นนกิน
แค่นี้ก็อ้วนแล้วพี่
เรียบร้อยนะครับร้านย่าเต่านะร้านย่าเต่าอยู่ท้ายตลาดหัวรอข้ามสะพานมาซึ่งบริเวณตรงนี้แต่เดิมนั้น จะเป็นป้อมมหาชัย จุดที่ ในประวัติศาสตร์เนี่ยว่า เป็นจุดที่ทลาย กำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยานะจุดไฟเผารากกำแพงแล้วกำแพงถล่มลงไป แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปโจมตีกรุงศรีได้นะครับพม่าก็กรุงแตก ถ้าเกิดว่าตามประวัติศาสตร์ก็ตรงวันที่เจ็ด เจ็ดเมษายน สองพันสามร้อยสิบ โอเคครับไงก็ลองมาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับร้านย่าเต่า เก้าโมงเช้าจนถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะบ่ายสามนะฮะ ชามยี่สิบห้าบาทครับถ้าเกิดผ่านเข้ามาก่อนเที่ยงลองแวะทานขนมด้วย ขนมโบราณ นะจุ๋ยกล้วยแล้วก็ข้าวตู อร่อยดีครับนะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวตามประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเนี่ยสามารถไปดูอีกช่องหนึ่งนะ ที่ช่อง FaithThaiStory ครับอันนี้เป็นช่องแบบไม่ได้เกี่ยว กับข้องกับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยวนะเป็นช่องสัพเพเหระแล้วกันนะช่องนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
วางตุ้ม
น้องโส
<laughs>